ทำไมมันทัดที่ไหน
สวัสดีค่ะหลวงพี่ตีวันนี้นะคะเราจะค่ะก็จะมาทำสกุชชี่นะคะรูปขนมปัง
โอเค
มันเล็กแล้ว
น้องผู้เคยทำไหมลูก
เคยทำอยู่
อันนี้เป็นแบบ
อือฮึตัวอย่างนะครับตัวอย่าง
ต้องได้แบบนี้
อือฮึ
ไปเริ่ม
นะ มีสิ่งที่ใช้ไม้บรรทัดดินสอปากกาเมจิกหรือตัดเส้นก็ได้กรรไกรถุง
อืม
เธออย่าลืมมัน
พลาสติก
อืม
อันนี้ด้วยค่ะ
แล้วก็ อะไรอะเทปใส
เทปใส
แล้วก็สี แล้วก็
สีจะใช้เป็น
โอเค
กระดาษ
สีเมจิกหรือว่าใช้เป็น
โอเค
A4 แล้วก็ยางลบ
สีไม้ก็ได้
อืม
อุปกรณ์อาจจะเยอะนิดนึง
จะทำผ่านไหมเนี่ยเอ้าทดสอบดู
ลงทุนเยอะ อาจจะอย่างแรกจะไม่ใช่ก่อน
ต้องทำนี้ก่อนอย่างแรก ล่างขนมปัง8 7ข้างล่าง7 เซน นับศูนย์ได้ไหมป้า7 เซนนับศูนย์ไหม
อืม
นับเหรอ
ใช่ก็ดึงจากศูนย์มาถึงเลขเจ็ดนั่นแหละลูก
จับเธอจับตรงยัง
อือฮึ
เดี๋ยวเธอ
ตรงแล้วมันตรงแล้ว
จับ นิดตรงอยู่ตรง
ถ้าเธอบอกไม่ตรงฉันน่าเสีย
เราก็ลบได้เหมือนเดิมไงเพราะมันใช้ดินสออยู่
นี่ใช้ปากกาเมจิกแล้ว
สูงเท่าไหร่
เอ้ย8 เซน
สูง6 เซน
มันก็
วางให้มันตรงร่องหนังสือด้วยอืม
อ้าวอย่าเพิ่ง
ฝนตก
ใช่เหรอ
ใช่ เฮ้ย
เฮ้ย ขอลงสีเด้อ
ช่วยกัน
ลงสีปกติผสมสีนะ เดี๋ยวฉันไม่มีสีน้ำตาล
ปกติมันต้องมี วงเวียน หมุนฟูบหัวมัน
มันเป็นเหมือนบ้านมากเลย
ใช่กลม
ใช่ไหม
บ้านแล้วก็แบบเนี้ย อะไรอ่ะ
เธอไปเตรียมสิ่งที่ระบายสี
ก็มีแค่นี้ได้เหรอ
อืม
แล้วก็อะไรอีก
โค้งเหรอป้าที่ไม่กล้าทำโค้ง
ทำไมก็ทำเลย
ทดสอบเดิมกระดาษแผ่นเดิมทดสอบ
ยังมีหน้ายิ้มรอคอยเราอยู่
โอเค ไม่เป็นไรเรามียางลบอยู่เราลบได้
อือฮึ
แต่มันก็ยังมีรอยไง ขนาดรอยนั้นยังอยู่เลย
ไอเดียสุดเจ๋งนะครับสกุชชี่
ไม่เหมือนต้นไม้เลยอ่ะ
สกุชชี่อ่ะ
สกุชชี่
สกุชชี่
ใหญ่มาก
สวยแล้วนั่นแหละ อืม ฝีมือดีกว่าป๋าอีกนะ
มันโดนัท
อือฮึ
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน
อืมโอเค
ทำขอบ8 เซน
เป็นสีเหลือง อีเหม็นเขียว
ทำขอบรอบๆด้วยนะ โอ้โอ้ตายแล้วตายแล้วตาย
ของเขาเนี่ย แอร์เปิดกี่องศา26
อย่าเย็น 26
วันนี้ไม่เปิดแอร์ได้ไหม
นครนอนแล้วปิดแต่มันจะร้อนไหมนะดอก
ช่างมัน
เปิดพัดลมตอนนั้นก็อยู่ข้างล่างไม่รู้เอาไปทำอะไร
เดี๋ยวพ่อเปิดให้2ตัวได้ป่ะหรอ
เสียงอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเธออย่าพูดมันเสียสมาธิ
ตีเส้นต้องใช้สมาธินะครับ
ปาก
สุดยอด ไอเดียเด็กชั้นป .2 กับชั้นป
ได้แล้ว
.4 นะครับเนี่ยทำสกุชชี่
นี่
เธอยังเหลือนี้อยู่ไม่ใช่หรอเนี่ยอันเนี้ยโค้งๆแต่เนี้ยถ้ายังเหลือไว้มันดิ
ว้าว
ล่างเสร็จแล้ว
ล่างเสร็จแล้วนะครับ
นั่งเรายังไงต่อ
เขียนไว้ด้วยนะเดี๋ยวจะลืม
ว่า
ถ้าตัดต้องตัด8 เซน
มันต้องตัดด้วยใช่ไหมลูก
ป้าจะเอาทั้งนี้เดี๋ยว
นี่นะ
ตีขอบครับนี่
ไม่
ไม่ต้องตีขอบใช่ไหมโอเค
ตีกรอบแล้ว ตีกรอบจริงตีกรอบแล้วต่อไปต้องวาดแต่งหน้าน้อง
แล้วก็จะต้องเธอทำไมเธอไม่ใช้แบบนั้นน่ะ
ตาโตๆ เหมือนโดเรมอน
แบบเนี้ยเธอ
นี่เหรอ เฮ้ยอย่าใช้อย่าใช้
ไม่ต้องใช้ก็ได้
ขึ้นมือเธอ
มันลบไม่ได้อะหรอก โอเค
ตาไม่เท่ากัน
เธอไม่วาดอันนั้นด้วยเหรอ
หน้ามันบึ้งเกินตอนนั้น
แล้วก็นัดด้วยไงเธอให้มันเหมือนคุโรมิ
มันไม่
หน้าตาเสียวบ้านจังเลย จะค่อยเชี่ย
หน้ามันบานมากอะไม่ต้องใส่แก้มไม่ต้องใส่แก้มไม่ต้องใส่แก้ม
เอาเลยเอาเลย
อย่างนี้น้องก็ไม่
สวยแล้วทำแล้ว
เดี๋ยวทำตาใหม่ ดูพี่เขาทำตา
ปาแค่จุดเดียวเองเธอ
ของเขามันเล็กกว่าของเราของเรามันอ้วนตุปุเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
น้องชมพู่อยู่ชั้นไหนหรอก
ปสองค่ะ
โอ้เสร็จแล้ว
สวย
ตัดเส้นเลยมาเธอ
ว้าวแต่คัดถึงตอนตัดเส้นนะครับคราวนี้ดู พี่ทับทิมจะ
นะ
เหม็นเขียวอีกแล้วอ่ะ
ตัดเส้นเป็นไหม
เอือ
เหม็นเขียวกันตัดเส้นมาก
เธออยากทำไหม
อยากจะลงสีตัดเส้นจนไม่ค่อยมั่นใจ
อู้ออกนอกเส้นไม่เป็นไร เพราะมันคือปากกา
ได้ปะ
เธอช่วยขอสมาธิก่อนเพราะมันคือปากกาตัดเส้นแบบของแท้
ไม่ใช่ดินสอ
หยุดก่อนดิพี่หนูทำอยู่
ฉันก็นึกว่านั่งสมาธิ
ขั้นตอนการตัดเส้นครับ มือนิ่งไม่นิ่งก็มาดูกัน
เหลือ7 เซนไว้ก่อน
เธอว่าเอาไปไหนอีกละ
ขอบนอกขอบในนะครับ
อย่าเพิ่ง เธออย่าทำเสียง
ต้องมีสมาธินะครับตรงนี้ มือต้องนิ่งสมาธิต้องมา โอเค ผ่าน
ลงสีลงตา
เบ้าตา
มีชีวิตเลยนะเนี่ย
อู้มิเท่ากัน
โอ้โห โชว์นะ
เดี๋ยว
ทับ7เซน
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับทุกๆคน
ต่อไปลบเส้นออก
จะสวยไม่สวยก็ต้องมาลุ้นนะครับ
ลบ ต่อไปละ
ลบเส้นดินสอออกนะครับคราวนี้
ใช่
ให้เหลือแต่รอยที่ตัดเส้น
นี่ผู้เคยทำไหมไม่เคยนะแต่
โอ้
เคยจะทำ
เคยดู
ยับ
กับซอง
เขาทำใช่ไหมลูก
เลย
ขนม
โอเค
แต่ไม่เคยทำกับกระดาษเลย
โอเค
นี่ไง เธอเอามาใส่เดี๋ยวมัน แล้วก็อะไรอีกอะเธอ
ระบายสี สีน้ำตาลเธอไม่มี
นี่มีสีน้ำตาลก็เอาสีตามมีเลยลูก
สีครีมผู้มันมีสีดำ
เราแต่งเอา
เอาสีชมพูไปก่อนก็ได้แต่มันอันนี้ไม่มันไม่ออก เอาใช้สีชมพูไปก่อน
ขนมปังสีชมพู
สูตรใหม่มันมีทุกสีนั่นแหละหรอก
มันมีนะ
แต่มันออกไหมสี
ขนาดอยู่ร้านเขาอะเขา
ยังรีวิวขนมปังสีชมพูเลย
ลงสีนะครับ
ดังโง่ยังสีอะไรก็ไม่รู้
อ๋อดังโงะสี ขาว ขาวเขียวเหลือง
ฝีมือระบายสีพี่ทิมกับพี่ผู้นี่สุดยอดมากครับ ฝึกมาตั้งแต่เด็กเลย ชอบระบายสีตั้งแต่เด็ก
แล้วก็จะใช้อันนี้
ใครวาดรูปสวยกว่ากันสองคนเนี่ย พี่ทิมอ่ะ พี่ผู้ก็สวยไม่ใช่หรอวาดรูปอะหรอก
เอ้ยไง ผสมสีแล้วค่ะ
ผสมสีให้มันดู
แบบ อันนี้ฉันลองรู้เลยนะ
ผสมสี
เอาสีน้ำเงินไปด้วยนะ สีน้ำเงินฉันจะบอกให้สีน้ำเงินฉันไม่ธรรมดาเป็นยาวิเศษ มันก็ดูดีอยู่นะจะว่าไป
ขนมปังสีชมพู
ไม่ต้องไปคิดมาก
แล้วข้างในล่ะ
ข้างในเอาสีอะไร
สีขาว
สีเขียวก็ได้ใบเตยขนมปังใบเตย
อ๋อที่ฉันชอบกิน
แต่สีชมพู งงมากฉันก็มีสีเขียวด้วยล่ะ น้องตาเหล่มองผู้ชาย
โอเค
ข้างในสีขาว มีกบเหลาไหม อุ๊ไม่มีกบเหลา
ก็ช่างมันเถอะเอาสีอื่นเอาสีอื่นที่มันไม่ใช่สีขาวอะ
สวยมากนะครับ
ข้างในไม่ต้องตั้งใจก็ได้เพราะว่าเอาเป็นสีอ่อน
ใช่ไหมมันค่อยกัดง่ายใช่ไหม
ไม่เกี่ยวกันด้วยเหรอ
เอาคำว่าเป็นขนมปังใบเตย
อันนี้ขนมปังชมพู
เนี่ยมันต้องทำสองชิ้นใช่ไหมเนี่ยต้องวาดสองอันมาประกบกันหรือว่า
แล้วก็เอามาประกบ
ใช
ยังไงวะ
กันแล้วก็ใช้อันนี้ไปติดอะไรมา
่
จะทำยังไงให้มันเท่ากันล่ะคะนี้ตัดแล้วก็ไปทาบใส่กันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ต้องทำให้มันเท่ากันด้วยเด้อ เพราะว่ามันก็มีอีกด้านหนึ่งไม่ใช่หรอ
ใช้งานศิลปะ
แป๊บนึงนะ
ไหนนะครับระบายเสร็จแล้วสวยมากๆเลย
สีขาวไม่ต้องการก็ตัดออก
จะติดเทปใส่แล้วนะครับ
เอาสีขาวออก
เดี๋ยว โอเคจับเธอจับเทป
เอายาวแค่ไหน
เดี๋ยวติดน้องแบบเฮ้ยจะลงติดแล้วนะจะเละไหม
โอเค ติด
โทษกับสวย
ไม่ต้องติดยาวไปนู่นเปลือง
แล้วก็ค่อยตา
ตัดเทป
นี่
ติดเทปแล้วนะครับ
ถ้าลองจับอันที่ยังไม่ติดเทปดูดิ
ได้ลมออกดีๆ
มันง่าย มันดูได้ชัดเลยว่ามันแตกกัน งานศิลปะยกให้เป็นที่หนึ่ง
จับ
เอาลงไปสิ
ถ้าฉันเอาลงไปเร็วเห็นไหมมันติดเลย
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเธอ
กรรไกรหนีบมันขาดออกหมดนะลูกอ่ะนะ
ไม่
กรรไกรตัดออกเลย
มันใกล้กันมาก
ไหนล่ะเห็นไหม มั่ว จะไปตัดอะไรเนี่ย
นี่
แล้ว ติดเทปครบแล้วจ้า ต่อไป
ตัด
ตัด เอาไปทาบนะ อุ้ยขั้นตอนนี้
มันยากเพราะว่ามันมีเทปใส่อยู่
ไม่มันไม่ยากเลยแต่ฉันเสียวว่าฉันจะตัด
แล้วมันเหนียว
ฉันกลัวฉันตัดพัง
เรื่องเหมือนแบบชาๆนะแหว่งไปเลย
มือนิ่มๆเนี่ยหรอก มือนิ่งๆ
โอเค
แจ๋วไหมพวก
จะสำเร็จไหมเนี่ย
เธอกังวลอยู่ว่ามันจะ
อู้ ถ้าโทรศัพท์ฉันไปถือไว้หน่อยมันจะดับ
โอเค อันนี้ก็ต้องกดใจให้เขาก่อนถึงมันจะไม่ดับ
โอ้ย
ก็จะ
อุ้ย ผ้า กรรไกร
อี
ใกล้เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ
ความเสี่ยง ความเสี่ยงแปลว่าอะไร
มาค่ะ
เสียงฟ้า โอเค
ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆเธอ
เสียงฟ้าเออ
ไม่ เฮ้ยเธอลืมอดได้ไง
ราคาไปแล้ว เฮ้ยอย่า
อะไรติดตรงนี้
ช่างมันไม่เป็นปัญหาต่อการตัด ยัง อย่าเพิ่งดีใจ
ป่านนี้อ่ะฉันแบบ ถ้าเกิดฉันยังทำไม่ถึงจุดจุดนี้ฉันจะเลิกทำทันที
แต่แล้ว
ไหน สวยงามมา
คุณดูข้างหลังก่อน
ก
มา
ข้างหลัง เขา
นี่ไงต่อ
ก็ต้องทาบแล้วก็วาดต่อแล้วก็ตัดอีก อุ๊ยมันมาของใครเนี่ย
อันนี้อ่ะมันถือว่าเป็นไม้บรรทัดหรือเปล่า
ใช่ไหมลูก
ขอให้ตรงๆ
เธอมาจับไว้
ผมช่วยพี่ทิมหน่อย
เธอจะมาถึงจุดมือฉันแล้ว เธอต้องกระโดด
เฮ้ยยาเห็นไหมเธอมันขยับเลย มาจับมาจับ
ต้องเอามาทาบนะครับทำให้มันขนาดได้เท่ากันนะครับ
เพื่อที่จะประกบกัน
เพื่อที่จะประกบกัน เป็นสกุชชี่ใช่ไหม
ขนมปัง
ขนมปังสกุชชี่
สกุชชี่ขนมปัง
ขนมปังสีชมพู
เริ่มได้ขนาดเท่ากันแล้วนะครับ ท่านผู้ชม
ถ้าทำสำเร็จก็คือยอดเยี่ยมมาก
ยอดเยี่ยมเลยใช่ไหมลูกครั้งแรกใช่ไหม
โอ้ครั้งแรกของทีมแต่ครั้งที่เท่าไหร่ของผู้ก็ไม่รู้
แล้วพี่ผู้ อ๋อพี่ผู้ทำบ่อยเหรอลูก
มาทำโต๊ะฉันจนเละเทะไปหมด
โอ้แสดงว่าพี่ผู้ทำบ่อยเราต้องวาดเหมือนกันไหมเนี่ย
ไม่ต้องทำตามเหมือนกันแต่ว่าขีดเส้นเหมือนกันทำยังไงมันจะขีดเส้นเท่ากันล่ะทีนี้
โอเค ก็ขีดวงในไง
ยังไงอะ
วงใน
เธอร่างคนละสีก็ได้
อย่าพูด ข้างหลังบูดเหรอ
สุดยอด
ได้แล้วเย้ ตัดเส้น
เอาไม่เอานั่นก่อนนะอ๋อ
ก็ต้องตัดเส้นก่อนนี่
เพราะว่า เทปใสติดใช่ไหม
ใช่
เทปใส่ติดก็คือตอนสุดท้าย
นะครับ นะครับเส้นใน
มัวและ
เสื้อซีอิ๊วซีอิ๊วกิน
ไม่เป็นไรใช่ไหม
อืม
เปรี้ยวอ้า อย่าเธออย่าทำเสียงอุ้ยทำไม
น้องชมพู่ลุ้นนะใช่ไหมเท่ากันไหมเนาะเท่ากันไหมเนาะนะ สวยงามมาก
ไม่เป็นไรหรอก
ช่องแคบมากเลย
ลบเส้นดินสอ
โอ้มองเห็นได้ชัด
มา ลงสีกัน
นี่วาดตา
ยังไม่ได้วาดตาเลยเหรอ
ไม่ต้องวาดตาเนี่ย
เออมันข้างหลัง
เออข้างหลังเนี่ยเราพูด
เกือบ
อ่ะต่อ
เฮ้ยเราจะไปวาดตาข้างหลัง เธอใครเปิดอีกแล้วนั่น
มีการลงสีนะครับ
ไปปี๊ด
ไม่รู้ดิ โอเค
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคร
อะไรว่าเนี่ยั
บ น้องทับทิมน้องชมพู่สองสาวผลไม้ไทย
อะไรคือผลไม้ไทย
ครั้งแรกของฉันที่ฉันทำสกุชี่ตั้งแต่เกิดมาฉันไม่เคยทำเลย
เธอเคยทำไม่ใช่เหรอฟองน้ำอะ
นั่นมันฟองน้ำใช่หมายถึงในกระดาษ
แต่ฟองน้ำมันนิ่มไหม มันไม่นิ่ม กระดาษฉันเคยทำแล้วโคตรนิ่มอะ ฉันก็นึกว่าหมอนข้าง
ใช่ไหม
ตายและสีชมพูบ่พอ ไม่เป็นไรเรามีชมพูเยอะ
หนึ่ง เธอแต่ฉันกลัวนี้ไม่
เรามีสีชมพู 3
ลงสี
ไหวแล้ว
อัน
ครับ
เดี๋ยวน้องสิ
พี่ผู้บอกว่าทำตาด้วยป้าก็บอกว่าทำตาด้วยด้านหลังมันจะมีตาตรงไหน
มันจะสโลว์ไหมเนี่ย อีก 2แผ่นสุดท้ายน่าจะพอ
อืม อะยังไม่หมดแค่นี้เหรอ
ไม่ มันจะต้องทำประกบกันแบบนี้ใช่ไหมป๊า
อืมเจียน
อันเดียวแล้วทีนี้มันก็ต้อง เนี่ย พอตัดอันนี้ออกมา มันก็จะต้องทำแบบรูปทรงนี่ ที่เอามาแบบต่อกันอย่างเงี้ย แล้วก็แบบแปะหลังแปะหน้านี่แบบที่แบบตอบ
โอ้ทำไมจะยากไปหน้าแทนนอนแบบนี้วะยากไหมเนี่ย
ก็
เคยสำเร็จถ้าไม่สำเร็จก็เสียเวลาเปล่าอ่ะ
ไม่รู้อะไม่เคยทำ แต่ก็ได้ความสนุก
ความสนุก
เทปใสติด
ยัง ระบายนี่ก่อนข้างนอก
อือฮึ
ฉันเกือบไประบายตาแบบที่เธอบอกแล้ว
ฉันลืม
อืม น้องชมพู่ไหวไหมเนี่ย
ไปทำอะไรไม่รู้ กูไปโอมพินิจพิจารณาอะไรก็ไม่รู้ข้างหลัง
ความสุขของป้าป๋าคือเห็นลูกมีความสุขนี่เอง ฝากเป็นกำลังใจให้น้องทับทิมน้องชมพู่ด้วยนะครับตอนนี้กำลังทำสกุชชี่สกุชชี่ใช่ไหม
บ้า สี
อ่า
ค่ะสีไฟ
เป็นอะไรที่สุดยอดมากลูกสาวป้าป๋า ไอเดียสุดเจ๋ง
ที่เคยทำครั้งหนึ่งแต่มันเป็นฟองน้ำไปขโมยฟองน้ำล้างจานของแม่เพ็งมา
อืม
แล้วก็
แต่มันไม่สโลว์
เอามาตัดแล้วก็ระบายสี
ได้อยู่ฮะ
เอาสีดินสอ
เอาสีน้ำมาระบาย
สีไม้ระบายได้ไม่ได้
ไม่ได้มันเป็นโฟม
ไม่ได้
หลังจากนั้นก็เอามาบีบเล่นอย่างสนุกสนานตอนนี้ยังอยู่แต่ตอนนี้ฉันเอาไปฝังดินฉันยังจำได้ฝังดินใช่ไหมแล้วตอนนั้นฉันเห็นเขาเคยทำลงใน TikTok ว่าแบบ เอาของฝังดินแล้วออกมาแล้วจะมาเจอแล้วตอนนั้นแล้วก็ไปเล่นฝังเราเอาไปฝังดินแล้วเปิดมาก็ไม่เจออะไรเกิดขึ้น
เออ
อืม
ไม่รู้มันหายไป
แล้วมันหายไปไหนล่ะ
ละลาย
ไหนลืมจุด คือตอนนั้นใช่ไหมคือฉันทำสัญลักษณ์ไว้อยู่แล้วทีนี้ตื่นมาสัญลักษณ์หายลมน่าจะพัด
อืม
มา
โอ้โหลงสีเรียบร้อยแล้วนะครับประมาณนี้แล้วก็ติดเทปใสอีกแล
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยฉัน้เริ่มอีกแล้วอ่ะทำไมเธอไม่วาดตา
ว
เดี๋ยวจะไป
ทำไมกรรไกรมันหนึบจังเธอ
ไม่ค่อยเข้า
ถือดีๆ อย่าเอียงดิ บอกอย่าเอียง
อ้าย
โอ้
อ้า
ย จะกระจีมือ
เหนียว
ติดทับสมุดพูดเลย
อย่าดูนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไม่ตรงข้างบน
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรมันจะขาดอืม
ค่อยติดค่อยติด เฮ้ยเธอ ฉันว่าข้างหลังนี่
ข้างหลังทำอะไรก็ได้นะเพราะครูไม่ตรวจข้างหลังหรอก
เธอก็จะ
เสียงดัง
เอาเล็กๆเพราะว่าฉันจะติดข้างบน
อ้าอ้า
ข้างบนฉันลืมติด
ยังจะไปติดอีกเหรอ
ฉันลืมติด ฉันไปแล้วฉันก็ไปเล่นเตะลาบูบู ลาบูบูเหรอ
อืม
คาปิบาร่า นั่นแหละฉันไปเล่นเตะเป็นบอลเลย แล้วบนป้าป๋า
อืม
ป๋าวันนี้เพื่อนทีมเขาเล่นซ่อนแอบตุ๊กตาตัวเล็กๆกันแล้วทีเนี้ยเขาเอาไปสอนในลำโพงอยู่เวทีอยู่โรงเรียนก็คือตอนนั้นเป็นตอนคาบพิเศษครูเขาจะปล่อยเพราะว่า ที่ไม่ได้เรียนพิเศษ
ป้าครูฟุกไม่ด่าแล้วเหรอ
อืมฮึ
ไม่นะเธอเขาให้รีแลกซ์อะไรก็ไม่รู้ก่อนสอบนั่นแหละแล้วทีเนี้ยเพื่อนทีมเขาเล่นซ่อนตุ๊กตาจิ๋วแล้วทีเนี้ยเขาเอาไปสอนในลำโพงใช่ไหมแล้วทีเนี้ยมันก็ติดแล้วมันก็ออกมาไม่ได้ แต่ตอนนี้ออกมาได้แล้วเพราะว่าทีมเข้าไปช่วย
อืมฮึ
พูดแจ๋วอะเธอเจอจำได้ปะ
จำได้ <coughs> นั่นแหละก็คือฉันน่ะขึ้นไปวิ่งขึ้นไปบนเวทีแล้วหลังจากนั้นน่ะเอพิวช่วยดันตูดฉันคือฉันปีนขึ้นไปฉันไม่ได้วิ่งบันไดขึ้น นั่นแหละแล้วเอพิวก็มาดันตูดฉันแล้วทีนี้ฉันก็เอามือล้วงลงไปในลำโพงแต่ข้างในร้อนมาก
ไม่กลัวไฟดูดหรอก
แต่เขาไม่ได้เสียบปลั๊ก
เขาไม่ได้เสียบปลั๊ก
ดูหน่อยเด้ออย่าไปทำมั่วเด้อหรอก
ช่วยชีวิตตุ๊กตาคาปิบาร่าไง
ใช่เพราะมันน่ารักมากแล้วหลังจากนั้นฉันก็ทุกคนก็ไม่กล้าไปเล่นซ่อนอีกเลย และเราก็เลยไปเล่นเตะคาปิบาร่าต่อแม่ปานีน้อง
เรา จะหาเจอแค่ไหนทุกคน
แต่ฉันก็เห็นชายชาไปเล่นกับน้องมีน่า เป็นพี่นะเขาอยู่ป.3 แต่ฉันเรียกเขาว่าน้องเพราะฉันอยู่ป.4
เธอจะแม่ป้าไอ้หนู
ใครวะ
ก็คนหนึ่งจิตจิดา
อ๋อฉันได้ยินว่าไอดิว
เธอฉันออกไม่ได้
ติดย้ำจากที่เดิมจัง
เธอช่วยฉันด้วย
ที่เดิมอะไรไม่ใช่ที่เดิม
นะ
ทำไมรู้สึกว่ามันใหญ่กว่าเดิม
จริง
เพราะมองจุดนั้นติด3รอบ
มันไม่ใช่ เธอถือดีๆถือดีๆ
จะเป็นรูปร่างจังไดเนาะนี่เนาะ
มึงในระบาด
เสร็จแล้ว
โอเค ก็จะทำการตัดนะครับ
เฮ้ยฉันหลงที่แต่เจอที่แล้ว
ต่อไปก็ตัดโอ๊ยฉันบอกให้สต็อป <coughs> ทำไมกรรไกรฝืดจัง
เฮ้ย
ต้องใช้สมาธิห้ามพูดห้ามทำอะไรเด็ดขาดตอนนี้ต้องหยุดและให้กำลังใจฉัน ป้าบอกว่าห้ามขาดเร็วพูดพูด
ห้ามขาดห้ามขาดห้ามลาห้ามมาสาย
โอเค โอ้ย
โอ๊ย
จะสอบแล้ว เป็นไงตรงนี้ไหม
ทำไมห้องมันเงียบอย่างนี้
แล้วเธอบอกห้ามพูด เออลืม ฉันก็เลยเงียบให้
ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ใกล้ยังอ่ะ
การตัดเสร็จแล้วแต่ติดต่อเนี่ยแหละ
มันยากใช่ไหมติดเนี่ย
การติดยกให้ number one
พุ่งว่าไงหรอก
ง่วงขึ้นไปนอนต่อได้
มันนอนรอพ่อแล้วกับพี่ทีมเนาะ เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้
ยังเรียบเล็มขอบก่อน ตาบอกฉับฟิว
เธอลองเอาไปเทียบกับอันนั้นดูนะ
อยากกิน
เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ
นี่ไงเขาทำอย่างนี้ปะเข้าใจยังเนี่ยแล้วก็ติดมาแล้วก็โค้งแล้วก็ติดมาแล้วก็ติดขอบไปเรื่อยๆอ่ะ
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับทำอะไรนะทีม
ทำสกุชชี่เก็บของด้วยนะ
สกุชชี่ โชว์หน่อยมันเป็นรูปร่างแล้วนะ ระบายสี เดี๋ยวรอชม EP 2 นะครับอันนี้ EP 1 นะครับ EP 2 จะสวยขนาดไหน
จะมาดู
ถ้าเสร็จแล้วสำหรับ EP 1 ฝากกดติดตามเข้ามาให้กำลังใจด้วยนะครับ
ป้าเก็บของด้วยนะ
สำหรับ EP 1 ก็ขอตัวลาไปก่อนง่วงแล้วรอชม EP 2 ต่อไป